สวัสดีค่ะ ถึงเวลาแล้วพี่น้อง วันที่ 31 มกราคม 2567 มื้อนี้วันพุธค่ะ มื้อนี้จะเอาเลขลาวพัฒนาของมาดามคำนวณมาฝากพี่ฝากน้องกันค่ะ หลังจากกลับมาจากวัดแล้ว ก็ขอให้พี่น้องหมานๆ เด้อพี่น้อง มื้อนี้ ขอให้เลขเข้าเลขปัง มาดามตั้งใจคำนวณมาให้แล้วกะเอามาฝากให้ทางช่องได้ลงนำค่ะ จินตนา Channel ขอฝากช่องนำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเลขเข้าก็ให้พี่น้องกดติดตามเด้อค่ะ จะได้เบิ่งครั้งต่อไปนำได้เนาะ เอาค่ะ เบิ่งตัวเลขค่ะพี่น้อง ว่ามาดามเฮาสิพาผ่านข้ามลาวได้สบายบ่ค่ะ มื้อนี้เหนือใต้เพิ่นสิพาเฮาไปครบบ่ เบิ่งตัวเลขค่ะ เลขมาดามค่ะ ลาวพัฒนามาดามคำนวณค่ะ เพิ่นก็คำนวณเก่งๆ เข้าเกือบทุกงวดเนาะค่ะ มาดามเพิ่นแบ่งปันมา ขอบคุณมาดามหลายๆ เด้อค่ะ เลขที่เพิ่นให้มามื้อนี้ก็มีวิ่งรูด 7 และ 1 ค่ะ 7 กับ 1 มี 73 13 79 19 75 15 แล้วก็เลขเบิ้ลค่ะ 77 และ 11 สามตัวก็ 713 719 715 และก็ 771 อันนี้เลขมาดามฝากมาเนาะค่ะ เพิ่นก็เข้าเกือบทุกงวดเลยค่ะ มาดามเพิ่นคำนวณเอง เพิ่นแบ่งปันจินตนามา ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับแนวทางที่มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องของช่องจินตนา Channel ได้รับชมกัน เป็นน้ำจิตน้ำใจที่ดีงามที่แบ่งปันให้เอฟซีเฮานำเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆ ปังๆ เด้อค่ะ มื้อนี้หมานๆ ลาวพัฒนาวันที่ 31 มกราคม 2567 วันพุธนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ